น้องนะฮะเรามีมาจากล้านนาฮะ
ค่ะ <laughs>
นะครับคุณคำผกาอยู่ในสายหรือเปล่า
ค่ะคุณคำผกาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทรงพรอาจารย์พีทคุณ
ค่ะ ค่
ครับ
สุวัสด์แล้วก็
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวติดอยู่ทางนู้นเหรอครับ
ค่ะ ติดอยู่ทางโน้นกลับกรุงเทพไม่ได้
เป็นผู้ประสบภัย
เป็นผู้ประสบภัยอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณคำผกามองยังไงครับช่วงนี้เห็นมีการจัดหนักเรื่องผู้หญิงนายกร้องไห้เนี่ยฮะ ยังไงฮะ
พูดได้ยาวไหมคะเนี่ย
ก็ เดี๋ยวขอสักครึ่งชั่วโมงเลยไหมฮะ
ครับ
สำหรับแขกนะคะพอหลังจากอ่านข่าวติดกันเนี่ยนะคะเพราะว่าออกมาเป็นกระบวนอย่างที่อาจารย์พิษพูดเอาไว้นะคะความคำแรกที่มันผุดขึ้นมาในหัวแขกคือคำว่า
ค่ะ
bad taste
อืม
นะคะคือเป็นbad taste แขกไม่รู้ว่าจะมีภาษาไทยอะไรที่จะแปลได้ทัดเทียมกับคำคำนี้นะคะ
ไร้รสนิยมไหมขาดรสนิยม
สำหรับแขกมัน
เรียกกัน
รสนิยมห่วย
bad นะคะรสนิยมที่ห่วย
เรียกง่ายๆคือต่ำ
ต่ำ
แตกนะคะค่ะ
ครับ
มันไม่มีอะไรลึกซึ้งให้วิเคราะห์เลยนะจริงๆแล้วเพราะว่าหากเราจะมองว่าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านซึ่งมีหน้าที่โจมตีรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านก็มีหน้าที่มองหาประเด็นมาโจมตีเพื่อช่วงชิงความนิยมชมชอบจากประชาชนนะคะช่วง
ครับ
ครับ
ชิงคะแนนเสียงจากประชาชนทีนี้วิธีการช่วงชิงคะแนนเสียงเนี่ยมันทำได้หลายแบบซึ่งแขกรู้สึกว่าถ้าประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านที่มีสติปัญญามีความสามารถนะคะก็ต้องใช้ชั้นเชิงแล้วก็ใช้ความสามารถในฉวยโอกาสนี้นะคะได้แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลด้วยเนื้อหาที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าพรรคนี้เจ๋งพรรคนี้ทำการบ้านพรรคนี้เป็นพรรคการเมืองที่เราฝากฝีฝากไข้ไว้ได้นะคะ
อืม
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยประชาธิปัตย์น่าจะทำให้ประชาชนเห็นว่า ตัวเองเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่เล่นการเมืองเป็นแล้วก็ฉลาดแต่เท่าที่เป็นอยู่นะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโจมตีรัฐบาลแบบที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเสียคะแนนตลอดเวลานะคะเพราะว่าไปวิจารณ์เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะเรื่องรองเท้าบูทนะคะหรือล่าสุดเรื่องนายกร้องไห้เนี่ยซึ่งเป็นข่าวมา3
อืม
วันติดกันถ้าเรามองว่าเป็นเกมการเมืองนะคะต้องบอกว่าประชาธิปัตย์ฝีมือตกมากๆนะคะเพราะว่าเป็นการโจมตีทางการเมืองที่ไม่เนียนแล้วก็ไร้รสนิยมนะคะเพราะว่าเอามาทั้งประเด็นเรื่องเพศประเด็นความเป็นผู้หญิงเอาประเด็นความเป็นท้องถิ่นความเป็นภูมิภาคมานะคะอย่างบอกว่าเป็นผู้หญิงเหนือหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยก็มาบอกว่าทำให้เสียความภาพพจน์ของความเป็นผู้หญิง
อืม
ก่อนหน้านี้ก็บอกว่านะคะจำได้ไหมคะว่าก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยก็มีฝ่ายสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ออกมาว่าโอ๊ยเป็นไม่ได้เป็นนายกหญิงหรอกเพราะว่ามีความเป็นหญิงแค่อวัยวะเพศนะคะแต่วิธีคิดยังเป็น
อืม
อืม
ผู้ชาย
ค่ะ
คราวนี้พอนายกร้องไห้ก็มาบอกว่าใช้มารยาหญิงนะคะแล้วก็เรียกร้องให้นายกมีความเข้มแข็งซึ่งเป็นความเข้มแข็งแบบผู้ชายนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วการที่ไม่ร้องไห้ไม่เสียน้ำตาเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่เป็นความคาดหวังของสังคมที่มีต่อผู้ชายนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งแขกเข้าใจว่ามันเป็นแท็กติกแบบพรรคประชาธิปัตย์อะที่ ไม่มีกลิ่นในการที่จะ discredit ฝ่ายตรงกันข้ามเอาซะเลยนะคะมันเป็น tactic ของเด็กเกเรเด็กขี้อิจฉานะคะใช้มุกเสียดสีด่าทอฝ่ายตรงกันข้ามไปวันๆมีวุฒิภาวะเท่ากับเด็กประถมนะคะในความคิดของแขก
ครับ อันนี้ไม่ใช่วิสัยทัศน์นะเป็นนิสัยทัศน์
และแขกคิดว่า นะคะและแขกคิดว่าคือคนมันจะหาเรื่องด่าเนี่ยถ้าสมมุติว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะเข้มแข็งมากไม่แสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใดๆเลยนะคะไม่
อืม
ครับ
ร้องไห้ไม่ยิ้มนะคะฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งถนัดในการเสียดสีด่าทอไปวันๆเนี่ยก็ต้องบอกว่านายกเรานะคะเป็นคนเย็นชาไร้หัวใจไร้
อืม
อ่า
มนุษยธรรมไม่มีความเป็น
อืม
โอ้ตาย
มนุษย์ เป็นหุ่นยนต์ใจไม้ไส้ระกรรมอำมหิตใจทมิฬถิ่นชาติไปนู่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีอะไรที่แขกอยากบอกคุณหญิงกัลยาแขกก็คงบอกได้แค่ว่า คุณหญิงกรุณาอย่าแสดงความเห็นออกสื่ออย่างนี้เลยนะคะเพราะคนเขาจะคิดว่าผู้หญิงทั้งโลกเป็นพวกขี้อิจฉาเก่งแต่พูดจาส่อเสียดนะคะก็จะไปตอกย้ำความคิดของเซนต์ออกัสตินที่เชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยไม่มีความสามารถจะเป็น rational being ได้จึงไม่นับว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นมนุษย์เท่ากับผู้ชาย
อืม
อันนำมาซึ่งขบวนการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีเมื่อ200กว่าปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณหญิงอย่าให้คำพูดไม่กี่ประโยคของคุณหญิงนะคะไปทำให้สังคมเข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงเป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะคะเป็นอย่างที่เซนต์ออกัสตินพูดเอาไว้คือไม่มีความสามารถจะเป็น
อืม
rational being เพราะว่าการคอมเมนต์แบบนี้นะคะมันจะผ่านทำให้สังคมโลกเนี่ยเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นมนุษย์ขี้อิจฉา
อืม อืม
คิดอย่างเป็นเหตุเป็น
เอาละครับ
อ่า
ผลไม่เป็นค่ะ
โอ้
อ่า
ครับครับ
หนักพอแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
สงสัยมติชนศุกร์นี้จะมีเรื่องนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
แม้จะแบบ
หนักพอแล้วครับ
นะครับ
โอเค
พอเลยครับพอเลยครับ
ค่ะ ค่ะเอายังไงก็ขอให้ลอยกระทงอยู่ทางเหนือให้มีความสุขนะคะคุณคำผกา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ฝากรอยยี่เป็งด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ณค่ะ